สบายดีพี่น้อง เอาไม้ไป เอาหมากม่วงเหิมไปบ่ม ฝนตกหว่างหนึ่งนี่หัด ตกแฮงอยู่หัดแป๊บเดียวหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ น้ำหงจังหล่องจังแหล่งน้อยหนึ่งนะไฮ่นา กะบ่เกินมื้อแลงกะบกเบิด คิดว่าสิตกเฮิงๆ แฮงๆ แบบหนักๆ เนาะ พอสิได้ให้น้ำมีหลายนะไฮ่นา ก็ดีคือกัน เพราะว่าอันข้าวหยอดเฮาก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด ตัวใดมันยังหยอดนำหลัง กับตกน้ำโหมโหมก็สิท่วมข้าวอีกละ อันตกพอดีแบบโหยให้ดินชุ่ม มาเอาหมากม่วงกกนะ เด้ มีน้ำหงน้อยหนึ่ง ก็บ่เกินมื้อแลงก็บก คือข้อยเว้าหั่นล่ะ ฮ้อนแดดแดดพี่น้อง ฝนหญ้าตกแล้วก็แดดออกแล้วก็เอ้าเอ้า อากาศแบบฮ้อนอบอ้าวแฮง หล่นใส่ตะกร้าแล้วก็ได้เหยียบตะกร้าลงไปเอา มดแดงก็หลายหลายนะ ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้แล้วว่าขึ้นไปแม่นก็บ่ได้ แดงหลายไม้ก็หนักหนัก ผู้ตะกร้ามีน้ำเลยเด้ น้อยหนึ่ง วันยังบ่มี ถือกระต่ามาใส่เอาพี่น้องเลย ตะบิดมิวกี้เพิ่นอยากมานำ มื้อนี้เห็นพวกใหญ่ไปใหญ่มาแต่บ้านแล้วก็เลยบ่มา ก็ดีคือกัน เพราะว่าตอนนี้แดดแหมๆ ตะบิดว่าสิพาเพิ่นมานำ เพราะว่ามันบดหั้นนะ หลังฝนตกใหม่ๆ เมื่อกี้นี่ บัดนี้เพิ่นว่าแดดฮ้อนแล้ว ระวังไปสั่วหางมดแดงคุลงมาเด้อ พอดีสิไปเก็บ ก้าตานี่ถี่ๆ เนาะ ดอนได้มันถี่แล้วก็มันลกก็บ่เป็นกีบเป็นเข็ม เผื่อมันใหญ่มันหนาขึ้นกว่านี้อีกจังหน่อย หาเอาโตแต่โตมันสอดออกมาก่อนเฮ้ย โตมันสอดเหลืองๆ ค่ะ พ่อเพิ่นก็ว่าแม่นลายลบล่ะ ไม้โตนำเจ้าจับมันหนัก ไม้โตเราเอามาแม่นแต่เถื่อไม้บ่ได้ยาวส่ำนี้ ผู้บ่ได้อึดโตเหลืองๆ ทางในค่ะ ก้ากะยาวพอดำแล้ว รอแต่ฝนตกแฮงๆ นามีน้ำกว่านี้ อันนี้ยังแห้งอยู่ เพิ่นเอาเมือบักหลายหนึ่งมื้อเช้านี่ แล้วก็ย้ายให้ผู้นั่นแหน่ผู้นี้แหน่แหละพี่น้องเอ้ย ปีนี้หมากม่วงบ่อึด ก็เอาไปให้เขาเจ้าแหน่นะ ผู้เขาเจ้าบ่มี หมากม่วงกระซอนนะมันห่วงเบิดแล้ว เหลือแต่หมากม่วงอันนี้แหละเดี๋ยวนี้ แล้วก็หมากม่วงอยู่สวนแหน่ อยู่เถียงแหน่นะ ไปเก็บก่อน นี่มันซอดส่ำนี้นะ บ่มบ่ได้เฮิง บางหน่วยก็พร้อมกินเลยนี่ นิ่มๆ บ้านข้อยเอิ้นหมากม่วงต้น บางบ้านเอิ้นหมากม่วงปุ่ม บ่ได้แม่นหมากม่วงแก้วเด้พี่น้อง เทียบกันบ่ได้กับหมากม่วงแก้ว หมากม่วงน่ะมันสิเป็นใยเป็นเส้น รสชาติคิวๆ รสชาติก็บ่แซ่บ อันนี้บ่ได้เป็นใยเป็นเส้น เนื้อหลายๆ หอมหวาน ส่วนมากข้อยคือบ่ค่อยเห็นหมากม่วงอันนี้อยู่ฝั่งไทยเนาะ แถวบ้านเขาเอิ้นหมากม่วงต้น บ้านบ่าวจอนเอิ้นหมากม่วงปุ่ม เบิ่งแน่ผู้ ป๊า กกข้าวหมุ่นเมียนเบิด หมากม่วงมันตกใส่ มันก็ต้องหมุ่นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเฮามาแม่นเอาหมากม่วง มีน้ำน้อยหนึ่ง ฝนตกมื้อเว็นนี่ ตกบ่เฮิง ก็แม่นตกเฮิงกว่านี้ค่ะอยู่ ข้อยว่า โอ้ย ตกเฮิง นึกว่าสิไปหาเก็บหอย ก็ตกแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย จังใดมันก็เปื้อนเลย ใส่ลุยเลยถุงเท้านี่ก็ได้ บัดมันห่วงเบิดจังหน่อยพู้นแหละสิอยาก หาแต่หมากซอดมันหา ตัวที่หมากดิบมันหล่นมานำ มดแดงพี่น้องมันคุลงมา หมากบ่ซอดบัดหน้าจังมาต่อย มันหล่นนำหมากลูกหลานเลยนี่ ว้าว มดแดงก่ำอยู่ได้นี่ กกเข่า บ่ให้มันครบถึกอยู่ หางมดแดงหลายกกมะม่วง กกเข่าหมุ่นวายเบิดผู้มะม่วงกอง แห้งลง โอ้ เห็บตกใส่หัวเด้ มีแต่มดแดงคุลงมาใส่แซวๆ โอ้ย มดแดงครบ มะม่วงอันนี้ก็เริ่มบางแล้ว เพราะว่ามาเก็บไปหลายเทื่อเลย ขนาดมะม่วงใหญ่ในสวนหาสุกหวานอยู่ แต่ก็บางทีก็ยังบ่มักส่ำมะม่วงอันนี้ได้พี่น้อง เรื่องหวานหาหวาน มะม่วงใหญ่แถวสวนแบบแถวใกล้เถียงมันสุกก็ได้ แต่ก็ให้ไผเลือกกินก่อนก็มีแต่เลือกกินมะม่วงอันนี้ก่อนหั้นนะ ก็ยังบ่ถ่อมะม่วงอันนี้ มดแดง <laughs> มดแดงหุ่มมันคุลงมาใส่ แล้วอันต้นข้าวอะมีแต่มดแดง เดี๋ยวข้อยจะเก็บใส่กระต่า เนื้อมันก็หลายเลยมะม่วง หมากลูกหลามันหล่นลงมานำ คำเวลามันห่วงจักหน่อยเหลือสองสามหมากในต้นมันกระป๊อดกระแป๊ดหมากหน่อยสิก็หากินเนี่ย ใกล้แล้วละ ใกล้จะห่วงละ ห่วงก็คือมันเบิดละ เอิ้นมันห่วง หนักแท้ๆ ได้อันนี้นะ ส่ำนี้นะ เบิดแล้วบ่ หลายเทื่อเก็บเทื่อละเป็นกะต่า มันก็บางเติบ
จะสิแบกไม้สาว เจ้าหิ้วกะต่า
แบกไม้แล้ว กะต่าหนักบ่หนัก เจ้าถือเอากะต่า ข้อยสิถือเอาไม้ค่ะมือ โอ้ย มดแดง เออ เต็มเลย ยังอยู่แถวต่ำๆ หมากเหลืองจะบ่เอาเบิด หลีตามใบมัน อ่ะ บางนะ เห็นว่าบางสักทีก็มา เอาอีกสองสุดสามสุดพู้นเลยนี่ เหลือง ยังตัวสอดก็มี พอละ เต็มกะต่าละ หนักเลยเลยพี่น้องเอ้ย แล้วมันเหี่ยปูปิปูปิ แฮมแฮม ไปเด้อ บักสีหมอกเมือไปเด้อ ดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียวมันออกนำหลังหมู่ ปกติยามนี้ก็เจ้าก็อย่าหามันแก่ไปเลย มันเฒ่าไปแล้ว มีแต่ใบมันแล้วนี่งามงาม นามีน้ำอะไรเนาะ บ่มี ก็พอดีโหยข้าวหยอดซื่อๆ งัวเล็มหญ้าเหี่ยน เฟืองก็เบิด เหลือแต่เฟืองเน่าน้อยหนึ่ง บ่อนเฮ็ดเฟืองค่ะ หน้าทางในดกดก เพิ่นอยากเข้าไปกินทางในพู้นแหละ มันมี อันนี้ มันมีแต่อันบ่อนหยอดข้าว ก็เลยบ่ได้ให้เข้าใน สิไปเลี้ยงก็บ่กุ้มมันพี่น้อง พุ้นตัวหนึ่ง พี้ตัวหนึ่ง งัวหลายโต ก็เลยบ่ได้ให้เข้า งัวก็หิวหญ้า งัวผัดงัวหลายโต หลายโตก็มีแต่โตน้อยๆ กระป๊อกกระแป๊กจะจ่อยซะดอก พุ้นแหละยามนั่น ยามเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง มันกินหญ้าหลังจากเฮาเก็บข้าวออกแล้ว กินหญ้าดกๆ แล้วก็ลูกข้าวอ่อน สักพักหนึ่งมันอ้วน ส่วนมากถ้ายามนี้แท้ๆ ก็สิจ่อยงัวสุพอย มันสิวนไปเวียนมากับไร่อ้อยทั้งผู้ วนไปเวียนมาหญ้าเหี่ยน เฟืองมันก็เบิดละ ฮุบให้กินเบิดปี ปีนี้ จนฮอดยามหญ้าโป่งยังฮุบให้กิน มื้อนี้ก็กินไปแล้ว แต่มันเฟืองมันบ่หลายเด้ เฟืองก็เริ่มเน่าแล้ว มันก็ยังกินอยู่ มันหิวหญ้า โอ้ หันมาบัดนี้ไก่ใหญ่เติบเลยเนาะ ข้อยบ่ได้เบิ่งแต่เหิงนะ ให้มันใหญ่กว่าหั้นก่อน สูงยกโยยอยู่ จักโมงแล้วไก่มันคือมา งัวก็รอกินเฟือง กินไปแล้วนะ แต่มันก็อยากกินจนอิ่มพู้น เฟืองก็เปียกๆ แล้วก็ไผสิดูหุบ มันหนักเด้ ก็เลยหุบให้พอประมาณ โอ้ เม็ดข้าว ปอกเบิดก่อนนะ ไม้ปอกตื่มใส่หมู่มันก็
เละเอ้ย ทางสุกมันตก
เออ โตมันสุกแล้วมันตก มันซ้ำหมด เนื้อมันอันนั้นเบิดเลยทางใน โอเค พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า หาปอกหน่อไม้ก่อนเนาะ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเด้อ ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย